ณนั้นครับ
อ๋อรักกันเถอะ
ไม่แล้วหัวใจเราเต้นแรงไหมเวลาชื่อเวลานึกถึงชื่อเขา
ยังไม่แรงมาก
ยังไม่แรงหน้ายังไม่ร้อน
ใช่ ยังไม่ร้อน
อืม
ปกติบิ๊กพูดเก่งนะเจอพี่อ้นเขาพูดไม่ทันเลย
ขอโทษก็บิ๊กเขาไม่ยอมพูดสอนเข้ามาเอาเงียบก็ได้
ก็อยากจะพูดอยู่แต่ว่า
คุณแม่ยังไง
พยายามพูดใจให้มันชัดไง
อืม
ไม่ต้องชั้นไหนเราพูดแบบ
อืม
ว่าวอีสานก็ได้
ภาษาเราเลยว่า
ว่าวอีสาน
ตีว่าอีสานมันก็สิ
เออว่าอีสาน
รั่วรั่วมันก็สิว่าฟังรู้เรื่องไง
ได้ได้ก็เดี๋ยวถามรู้เรื่องชอบ
รู้เรื่องบ่ บ่อืม
อยากอยากพูดอีสานได้จริงๆแหลงทองแดงได้นะใต้อะได้แต่อีสานนะจับจับ
ตี เอา
เอางี้ไหม
องศาไม่ได้
ง่ายกว่าใช่ปะ
เอางี้ไง
อืมหรอ
อ้นอ้นทองแดงแล้วก็บิ๊กอะ อีสาน
แล้วมามี
อืม
เดี๋ยวพี่ภาษาอังกฤษ
อืม
อืมตัวเองก็ต้องเป็น
ใครนะ
อะไร
เบสเข้ามาดูน้องเบส
เบ้ หน้าร้อนไหมหน้าร้อนไหมบุ๊บวับไหมบุ๊บวับ
เบ ส
เริ่มร้อนแล้วฮะ
มี
น้องเบสมา
เวลาเรามีความรักตอนสาวๆหน้าเราจะร้อนนะ
เผาๆ
ที่เขาบอกว่าเหมือนผีเสื้อวิ่งวิ่งวิ่งในท้องอ่ะ
เผาๆบุบบับบุบบับเหรอ
แต่พี่นะผีเสื้อวิ่งวิ่งที่ท้องเนี่ยนะเวลาพี่พี่เจอพ่อใหญ่อ่ะพี่ก็คือลงไปคันเลยแล้วก็คือไม่ต้องวิ่งผีเสื้อไม่ต้องวิ่งแล้ว
อะไรวิ่ง
เอาถ้าคันก็ต้องนี่
เอาแล้วไว้เลย
เอาละไว้พิงออร่าเลยพิงออ
ทิ้งออร่า
เออ
ร่าเลยนะ
เอาเหรอเบสก็มาดูเหรอ
เขามาดู
น้องเบสอ่ะทักทายเบสเป็น
ไว้ปากสิ
วันนี้วันนี้เขาอยู่กองถ่ายนะครับเขาถ่ายละคร
ภาษา สั่นนะดิ
เรารู้ได้ไง
จะรู้ได้ไงอ่ะ
เอ้าเพิ่งแยกออกจากกันครับ
แยกออกจากกันชอบคำนี
ใช่
เอ้ย
้
ไหนบอกไปบ้านเจนนี่
ก็เขาไปด้วย
อ้า
เออ
ย
เอ๊ะ
แยกออกจากกัน
เออ
ก็คือ bye bye กันเรียกว่าแยกออกจากกัน
แยกออกจากกัน
แยกแยกจากใครนะพี่เอิร์ธ แยกออกจากเบส
เออจะเบสอะไรหรออะไรหรอ
เมื่อตอนเย็นไงลูก พรุ่งนี้เอามาฝากด้วยเอาอะไรเบสเอา
เอาอะไร
เอา
อะไร
เบสเอาอะไรลูกเบสเอาอะไรคะ
ไหมเบสเดี๋ยวไปฝากเบสมา
เบสกดตะกร้าค่ะ
เบสเอ๊ะ
เบส
เอ๊ะเบสต้องกดเนาะ
เบสโอนไวปั๊บเดี๋ยวจะฝากบิ๊กไปให้เลยเอ้ยเออใช่เบสอุ้ยแต่บิ๊กเบสชื่อก็ของ
อ่า
อุ้ย
จอง
อ่า
เออของจองของจอง
ดับเบิลบี
พรุ่งนี้เขามีนัดพรุ่งนี้เขามีนัดกัน
การบิ๊กเบส
นัด
ครับ
ไปนัดที่ไหน
อะไร
ทานส้มตำด้วยกันเออมัน
อ่ะ ไปด้วยได้ปะ
ได้สิครับ ปาร์ตี้ส้มตำ บิ๊กเลี้ยงหน่อยใช่ไหมล่ะ
รักกันเลยได้ไหมคนจิ้นฟินหนักมากโอ้โห
บิ๊กเลี้ยงหน่อย
เอาอะไรก็ได้บิ๊กเลือกเลย
อื
อืมให้บิ๊ก
อืม
ม
เลือกหน่อยว่าน้องเบสเขาก็รับได้เลย
เอาไหนไหนภาษาทองแดงสิ
อะทองแดง
เดี๋ยวก่อนปรับปรับหมวดก่อน
ปรับหมดนะปรับหมด
ไม่เรานั้นจะพอได้รู้เรื่องน้องบิ๊กกับน้องเบสนั้นเราก็ใจสั่น
อืม มันเป็นจังไดพี่
พอคือใจสั่นเราก็มีความรู้สึกว่าเออถ้าเขาว่ารักกันจริงเราก็ว่าเราก็เราก็ถึงฝั่งฝันไปด้วยกันกับเขาว่างั้น
กระหูซึกดีใจน้ำบอก
ใช่ก็ คือว่า
So you want them to love each other?
โอ้
Love each other?
อืม
แม่น้องสวัสดีค่ะแม่น้องกำลังซื้อบอดก้าอยู่
แม่นกมา
แม่น้องแม่น้อง ไม่แต่ว่าก็อยากจะให้บิ๊กพูดสักนิดนึงว่าเต็มเต็มสิบนั้นเอาแค่เต็มสิบก่อนตอนนี้นั้นใจเรานั้นกับเพื่อนคนนี้น่ะมันไปประมาณไหนแล้วโอ๊ยขนลุก
ว่า ให้พูดถึงความสวยก่อนดีไหม
ได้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 
เออความสวยก็เต็มสิบอยู่แล้ว
เอาพูดอีสานเซ
ความความสวยเต็มสิบอยู่แล้วครับ
เต็มสิบ
เต็มสิบ
อ่ะแล้วความตื้นตันในหัวใจ
Who are we talking about? Who are
เออ
แม่นกมาอีกแล้ว
we talking about?
คุณเบสคุณเบส
อ๋อโอเคโอเค
อื
โอ
ม
บิ๊ก้เบสก็ความสวยเต็มสิบแล้วนะความที่ว่ามีใจล่ะในใจเรานั้น
อันนั้นมันตอบยังไม่ได้นะครับพี่
ไม่ได้เนอะเพราะว่าอะไร
ใช่ มันเป็นความลับ
ที่อยู่ในใจ
Secret Secret
ใช่ เพลงร้องว่าไงเพลงรับว่าไง
It's in the secret
เป็นความลับที่อยู่ในหัวใจเป็นความลับที่อยู่ข้างใน
ทำนองอะไรเนี่ย
เป็นความลับของออร่าไว้
เปลี่ยนชื่อเสร็จสับเขาชื่อพิงออร่านะคะ
ชื่ออะไรนะ
พิงออร่า
ไม่ได้ชื่อออร่าไว้เหรอ
ไม่ได้ชื่อออร่า
แม่ไม่
แบรนด์
ไว้
นะแบรนด์นี้แหละแต่
ไหน รายการไหน
โกวาล่าค่ะคุณโอนโกวาล่าต้องเข้า
อ๋อบอกละ ตาย
กดได้เลยนะคร
แล้วค่ะ
แล้ว
ับรีบกดเลยเซตนี้สองสองชิ้นนี้สี่ร้อยเก้าสิบ
ก็ได้เลย ใช่ค่ะก่อนที่เราจะแยกย้ายจากกันวันนี้
อืม
แยกกันเลยนะเมื่อกี้
เราจะย้ำกันนะคะ
น้องพูดว่าอะไรนะ
แยกออกจากกัน
แยกออกจากกันก่อนที่เราจะแยกออกจากกัน
แยกออกจากกัน ก่อนที่เราจะแยกออกจากกันก่อนกัน
ออกจากกัน
อ่า
<laughs> before we go apart
เออไม่บิ๊กเดี๋ยวถามคำถามเดียวแล้วจะไม่กวนอีกแล้ว
อ่า ว้าว
เนี่ยพอลงไลน์อ่ะจะต้องมีการแชทคุยกับเบสต่อเปล่าวะ ถามแค่นี้แค่นี้แค่นี้ไม่กวนแล้ว
ยังต้องมีอยู่ครับ
อืมในส่วนของการนัดร้านพรุ่งนี้
อืม นาราพรุ่งนี้ไม่มีอะไรมากนอกจากกี่โมงที่ไหนยังไง
อ๋อแต่ต่างคนต่างไปไม่ได้ไปรับเนาะ
ต่างคน คนละคันครับ
คนละคัน
ใช่คนละคัน
เขาบอกว่า
แยกออกจากกันแล้วก็คนละคัน
แยกออกจาก
เขาบอกว่าให้เอาเสื้อไปใส่กับน้องเบสคนละตัว น้องบิ๊กสีดำน้องเบสสีม่วง
อืม ได้ไหม แล้วก็เออถ่ายภาพส่งมาให้พี่ย่าพรุ่งนี้
อ่า
<laughs> ขายเก
ตรงนั้นตรง่นั้นตรงนั้น
ง
เดี๋ยวนะ
ขายเก่ง
อย่างนี้แหละอย่างนี้
แพ็คทีมดีนะ
ขายเก่ง
ได้ไหม
อ๋ออย่างนี้เหรออ๋อ
ไม่เอาไปเผยแพร่แต่ว่าช่วยถ่ายให้ส่งมาให้ได้ไหม พี่ย่าจะฝากไปคนละตัว
อ๋อได้ได้ฝากทีมไหมล่ะจะได้ไปให้นางเลยพรุ่งนี้
โอ้ยเลิศเดี๋ยวฝากตัวนี้ไปให้เลยนะคะน้อง
ได้ไหมพี่ย่า
เบส
เบสค่
เออ
พรุ่งนี้นะเบสตัวนี้นะฮะ
ะ ตัวนี้นะคะเสื้อลายเดียวกับพี่ย่านะคะดิสนีย์ของแท้นะคะน้องเบส
เออ
อย่าลืมถ่ายภาพส่งให้พี่ย่านิดนึงแคป
อย่าถ่ายภาพส่งมาด้วยนะคะ
นิดนิดนึงเบสอย่าลืมใส่เลกกิ้งไปเตรียมตัวใส่เลกกิ้ง
แล้วก็อะไรนะ อ้นบอกให้บิ๊กใส่แบบไหนแล้วสบายนะ
ใส่กางเกงใน
ใส่กางเกงใน
อืม
บิ๊กปกติใส่กางเกงในสามเหลี่ยมหรือใส่บ็อก
ใส่กางเกงใน
บ็อกเซอร์
เซอร์ บ็อกเซอร์อ๋อโอเคเลยเข้า
อืม อืมสามเหลี่ยมไม่กล้าใส่
<laughs> เดี๋ยวสามเหลี่ยมมันเป็นยังไงสามเหลี่ยมก็คือเกงใน
ก็คือกางเกงในผู้ชายผู้ชายไง
ที่แบบอ๋อใส่เหมือนชุดว่ายน้ำที่มันแบบ
คือยุคเก่ามันเป็นสามเหลี่ยมอะพี่
ใช่ยุคเก่าสามเหลี่ยมคือตีตีขึ้นขาหนีบไง
เป็นตัววีอ่ะ
อ๋อแต่พี่พี่
แต่ตอนนี้เขาเป็นแบบนี้แล้ว
พี่เป๊กเขาใส่นะ
ก็เป็นบ็อก อุ๊ยไปเอามาดูตัวหนึ่งได้ปะ
เขาใส่นะ
ตัวอย่างเหรอ
เขาเขาใส่เขาใส่เกงในที่แบบ
สามเหลี่ยมเหรอ
มันไม่วีแต่มันไม่วีอ่ะมันแบบมันรัดขาอย่างเงี้ยแล้วมันก็ห้อยๆตรงตูดหน่อยอ่ะยันยานอ่ะ
และในส่วนของแบทแมนอ่ะ
แบทแมนก็มันก็มัน
คลุมหมดไหม
คุมหมดแต่ว่ามันก็จะมีเพเยอะหน่อยเพราะมันยาน
อ๋อ
<laughs> มันมัน มันยาน
เดี๋ยวนะตอนนี้เขากำลังชมอยู่นะฮะ
หลับไปแล้วหลับไปแล้วหลับไปแล้ว
อ่ะหลับแล้วเหรอ
พยองก็คืออย่างนี้เหรอ
เห็นภาพไหมครับ เอฟ ซี เห็นภาพบอ
เห็นภาพบอ
ไม่บิ๊กแต่ว่ากางเกงในสามเหลี่ยมคนเขายังใส่อยู่นะ
ก็ใส่อยู่แต่ผมก็ไม่กล้าใส่ไม่รู้เป็นอะไรไม่กล้าใส่
ใส่มันมันจะปิดขาเลยเนาะใส่บ็อกเซอร์ปิดขา
มันเขินๆ อืมอีกขาเรา ใช่มันเป็นกางเกงในที่แบบว่าเป็นทรงบ็อกเซอร์แล้วทุกวันนี้มากขึ้นแล้ว
อืม
อ๋อ
อยากดูไหม
ของบิ๊กก็เหรอ ของลูกหลานเนาะ
อ่า
ลูกหลาน ลูกหลานอะ
แล้วคนกดขำเยอะมากตอนนี้
เออใช่ดูสิคนดูเพิ่มขึ้นเลยอ่ะน้องบิ๊ก
ด้วยกางเกงในสามเหลี่ยมเหรอ
ใช่
เกงในสามเหลี่ยมค่ะ
หรือว่าคนเขาชอบฟังอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ไหม
ต้องจัดทอล์กทอล์กคุยอะไรประมาณนี้
ชอบฟังอะไรที่แบบ
รายการ
เออ
พอ talk อย่างนี้ปั๊บก็ขึ้นละเมิดตลอด
<laughs>
เคยนัดเพื่อนๆ แอล จี บี ที อ่ะ
อ่า
แล้วคุยไปในทิศทางเนี้ยเจ็ดวันเลยแก
เงียบไปเลย
เจ็ดวัน
หายไป
เจ็ดวัน
ฉันนั่ง
ไลฟ์หาย
นั่งเหงาอยู่กับโซฟาที่บ้านอ่ะ <laughs> ถูกไลฟ์ไม่ได้
บิ๊กเคยไหมเคยโดนละเมิดไหม
โดนรวบ
โดนครับก็ประมาณเจ็ดวันก็อาทิเช่นพูดไป
เรื่องอะไรอ่ะ
ไปในทางที่มัน
มันอุซุแซะ
อุซูแซ
อย่างพวกเราอุซูแซไหม
อุซุแซะ
แต่ว่าเราเรายังอ้อมได้อยู่
เราอ้อมเราอ้อม
แต่บางทีเราอาจจะหลุดแบบ
หลุดไปเลย
หลุดไปเลยบางคำ
อืม
อืม
บางทีเอ
ก็เหมือนอะไรนะ
แบท
แบ
แบ
แมนอ่ะ
ทแมน
ทแมน
แบทแมน
บางทีเอไอ เขาก็ไม่เข้าใจนางเกงในสามเหลี่ยมเขาก็ไปประมวลก่อนว่าเฮ้ยอะไร
มันคืออะไร
มันคืออะไร
พวกเธออืมเงี้ย
แล้วอีกแป๊บหนึ่งก็ค่อยอ่ะฉันรู้แล้วว่าเธอพูดถึงอะไรแล้วมาจัดการ
สามเหลี่ยม และนางนางมีย้อนหลังด้วยนะ
นี่อ๋อ
มีย้อนหลังด้วย
หมายถึงว่าจัดเซตเซตย้อนหลังเราเหรอ
ใช่คือบางทีเราพูดมันมันอาจจะไม่ไม่ไม่กินเราตอนนี้กินย้อนหลังหลังจบแล้วก็มี
อ้าวแล้วสมมตินะสมมติเราไลฟ์เราพูดอะไรที่มันอโซอแซะใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยเราไม่ได้ลบไลฟ์
อ่า
เขาสามารถมาย้อนดูได้ป่ะ
มันก็คาอยู่เออได้ป่ะ
ใช่นางยังประมวลอยู่
หรอ
แล้วมันจะขึ้นละเมิดภายหลังได้ไหม
ผมเคยเจอ ได้ผมเคยเจอ
แล้วมันจะสามารถเอาไลฟ์เราแบบ
รวบ
ดับไลฟ์รวบไลฟ์เราได้ไหมในอนาคต
ก็อาจจะบอกว่าพักผ่อนเจ็ดวันนะแล้วก็หายได้
แล้วสมมติเราอย่างล่าสุดอะไรพี่หายไปสามวัน
ครับ
อย่างเงี้ย
น้อยมากนะสามวันอะ
มันแปลว่ามันแปลว่าณตอนเนี้ยไลฟ์เรา
มันมันมันเตือนตอนไลฟ์ตอนหลังไลฟ์
มันไม่มันไม่เตือนเลยมันปุ๊บไปเลยอย่างเงี้ย
อ๋ออันนั้นก็คือไม่ไม่ไหวไม่อันนั้นก็คือช่วยไม่ได้แล้วครับ
แล้วมัน
อันนั้นช่วยไม่ได้แล้ว
เฮ้ยทำไมช่วยอะไรไม่ได้เลยอะ
แล้วทำไมมันไม่เตือนพี่ก่อนอ่ะ
ช่วยไม่ได้แล้ว คือจริงๆแล้วถ้า
เออไม่แต่เขาต้องส่งเหตุผลมาในเมลนะ
เขาส่งแล้วแต่ว่าตอนแรกไม่เตือน
บางอย่างนะพี่ถ้าถ้าเป็นแบรนด์แบรนด์กระเป๋าแพงๆ
อืม
จะพูดไม่ได้
พูดไม่ได้เออใช่
อ๋อ
ผมเคยพูดกระเป๋าแบบ
ยี่ห้อแบรนด์
แบรนด์แบรนด์อ่ะไม่ได้เลย
ดัง
แม่สินค้าได้แต่กระเป๋าไม่ได้ไม่รู้อะไร
คริสเตียนลูบูตุง
ๆอืม
ว่าจะมาหา
พูดอีกได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้อืม
ลูบูตุงไง
อืม
ลูบุตุง
อืม
อืม
เข้าใจเรื่องก็คือเปรียบเสมือนเด็กเอาแต่ใจตัวเอง
ใช่
อืม
ถ้าจะต้องให้พูดกันตรงๆเขาดีขึ้นมาเออ
แต่เขาดีขึ้นนะตอนนี้เขาดีขึ้นเขาปล่อยให้เราพูดถึงพี่มาร์คได้แล้วบ้านพี่มาร์คก็ได้ได้ได้
อ๋อพูดได้เหรอ
ได้แล้วบ้างแล้วใช่อ่อนลงอยู่
เอาเหรอ
พูดราคาได้แล้ว
เมื่อก่อนพูดราคาไม่ได
ราคาราคา
้
ราคาเซตามอลพูดได้แล้วอืม
อ่
อืมใช่
เขาเขาเริ่มเปิด
า
ใจดีขึ้นอยู่
ก็ยังไม่กล้าแต่เขาเริ่ม
ครับ
อืม
เปิด
ใช่
อ
อ่
ไม่ต้องมา
ืม
า
สองใบแดงสี่ใบเทาห้าใบสองเพราะว่าเราพูดไม่ได้นะคำว่าสองใบแดงสี่ใบเทานึกไม่ออกโง่เลขอะอะไรถ้าว่าใบอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่ก่อน
เท่าไหร่คะ
ฮะ
เท่าไหร่คะ
ก็พันสองร้อยสิบก็พูดเลยไม่ใช่ว่าสองใบสามใบเทาสี่ใบห้าใบสองไม่พูดไม่เป็น
ใช่ ก็คนฟังก็งงกูก็งงถ้าเกิดพูดราคาจะซื้อของได้ยังไง
อืมบิ๊กเบสเจ็ดแล้วเห็นไหมบิ๊กเบสเขา
อืม
โอ้โห
บิ๊ก
จะฟิน
โอ้โหคุณ
เบสเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะคุณ
เดี๋ยวไปฝากตัวนี้เนาะ
คุณบิ๊กจะไปหาไปฝากน้องเบสด้วย
โอ
น้อง
นะค
เค
เบสตัวหนึ่
ะ
confirm
เจ้า
ง
แล้วนะผ่านไลฟ์สด
หญิงจัสมินใช่ค่ะไปเจอกันกี่โมงคะพรุ่งนี้
น่าจะช่วงประมาณสิบโมง
โอ้โหตื่นเช้า
ที่ร้านเหรอได้ร้านใครจองร้านใครเป็นคนจองร้าน
คุณน่าจะคุณเจนนี่
คุณเจนนี่แล้วที่ร้านมีกล้องวงจรปิดไหมจะได้โทรไปขอดูว่าว่าใส่หรือเปล่าเสื้อ
เออ <laughs> ไอ้อย่างนี้ไปด้วยกันเลยปะ
ไปเลยอ้อนเร็วไปเลย
ไปเก็บภาพเลยใส่ยังใส่ยัง
เก็บภาพ
แต่อย่าเออก็ไปกินก้อยดิบนิดนึงแล้วก็ค่อยกลับ
อืม <laughs>
อ่ะโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้
เป็นปอบ
ครับ
บิ๊กเบสเจอกันแน่นอน
รอชมเสื้อนี้เนาะ เดี๋ยวไปยื่นมอบให้เอง
จริงไหมอ่ะเดี๋ยวพอ bye bye ก็เป็นคนอื่นอีกอ่ะเราอ่ะ
ไม่หรอกแยกแยะอะไรนะ
เดี๋ยวก็ไม่รู้จักแยกอะไรนะ
แยกจากกัน
ออกจากกัน
แยกออกจากกัน
พอออกจากกันแล้วก็ไม่ทักกันแล้ว
ไม่เดี๋ยวไปให้จริงเดี๋ยวเดี๋ยวมอบจริงเดี๋ยวใส่จริงให้ดู
โอ้ยน่ารัก
เลิศ
อืม
อ่ะตายแล้วนะคะอ่ะตัวนี้นะคะจะเป็นของน้องเบสนะคะสีดำเป็นของน้องบิ๊กนะคะนี่เลย
อืม
จ้า
ค่ะเจ้าหญิงจัสมินกับออโรราและมาริฟิเซนส์นะคะ
อ่า
วันนี้ขอบคุณแฟนๆของน้องบิ๊กมากนะคะที่
ใช
ขอบ่คุณมาก
เข้ามาน่ารัก
ขอบคุณนะคะ
ครับ
มากเลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณนะคะแล้วเพื่อให้มีโอกาส
มาตำส้มตำกัน
ใหม่นะเออมาตำส้มตำนะรอบหน้านะ
ใช่ เตรียมเครื่องไว้เดี๋ยวผมจะมาตำ
เกียมเกียมพูดสิ
เกียม
เกียมไว้
เกียมไว้
อืม
เตรียม
อยากไปดูหมอลำไหมคะอยากไปดูแบบ
ไปไปที่ตลาดปัฐวิกรณ์ตลาดปัฐวิกรณ์
ที่ไหน
เคยไปเหรอ
เคยไปกับป้ามิตรค่ะนี่
อืมเป็นไงเป็นไงบ้าง
มิสซี่ค่ะนี่ กลับเลย
เพราะอะไร
เพราะ
ฟังไม่ออก ไม่มีใครแปล
พูดแต่ว่าตึงตึงตึงใช่ไหม
อุ้ยมี
เออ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 
ดำดำนี่แต่งเรื่องทั้งหมดเลยนะเชื่อเหรอเนี่ยไม่เคยไป
เชื่อนี่เชื่อเชื่อ
บิ๊กพาไปหน่อยแต่หมอลำสนุกพี่ย่าเขาอยู่ถึงตีสี่ตีห้าเลยนะ
อืม
ไม่หรอกเขาแล้วคนดูก็อยู่กัน
ใช่หกโมงเช้า
หกโมงเช้า
ยาวแล้วนักร้องอ่ะ
อยู่ถึงเช้า ก็ต้องอยู่
ไม่นักร้องคือ
อยู่ สด
ร้องสดกี่เพลงอย่างบิ๊กบิ๊กไปร้อง
สนุก
ทุกอย่างรันจนถึงเช้าไม่มีหยุด
ไม่แล้วนักร้องเขาสลับกันไหมหรือว่า
สลับกัน
สลับ
กี่คน
นักร้อง คืนหนึ่งก็ไม่เกินประมาณสิบห้าคน
หู
ยิงยาวแล้วก็แปดโมงเคารพธงชาติเราแยกจับแยกแยกย้าย
แล้วอย่างเงี้ยเขาซื้อตั๋วเข้าไปดูกันไหม
ตั๋ว
ร้อยยี่สิบบาทร้อยสี่สิบอืม
ซื้อ ร้อยยี่สิบ คนดูเป็นหมื่นเลยไหมอย่างเงี้ย
ปัจจุบันนี้ก็ประมาณสี่ห้าพัน
โห
ถ้าอยากออกกำลังกายอย่าไปดูหมอลำได้เลยเราเต้นยาวเลยไง
อืมอืมอืม
เบิร์ด เผาผลาญคอเลสเตอรอล
แล้วเขาก็เต้นกัน
สามทุ่มถึงหกโมงเช้าครับ
จริงพี่ย่า
แล้วตำรวจไม่รวบเหรอ
ตำรวจก็อยู่ในนั้นนั่นแหละ
ไม่รวบ
เฮ้ยเจ้าบ่าเจ้าบ่านอกเครื่องแบบ
เออเออ
ใส่เสื้อมาริฟิเซนต์แล้วก็เอาเอกเอาเอก
ทางอีสานได้ค่ะทางอีสานจะ
จริงเหรอจะได้ถึงเช้าเขาจะไม่
จริง
เขาขอ
เหมือนพวกผับพวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เขาขออนุญาตถูกต้องเวลาครับ
เขาถูกต้องแล้ว
อ๋อเพราะเขาไม่ได้มีขายแอลกอฮอล์เขาก็เลยอยู่ได้ขาย
ขาย ขาย
ขาย
ด้วย
สู้
สู้
เหรอ
ตาย
ตาย
จริงเหรอ
ขายสู้ตายพี่
ตายแล้ว อืมอืมอืม
โอเค
อ่ะโอเคค่ะโอเคค่ะ
ยังไงก็อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมเด้อโกวาล่าแล้วก็พิงออร่า
พิงออร่า
อ่า
ใช่ค่ะเรามีโปรในตะกร้านะคะโกลวาร่าหนึ่งพิงออร่าหนึ่ง สี่ร้อยเก้าสิบนะคะแล้วก็มีสบู่นะคะพิงออร่าสามถุงตีฟองหนึ่งนะคะสองเก้าห้านะคะแล้ว
ครับ อืม